ดีขึ้นมาอ้าว
สวัสดี
นี่ครับผมเป็นบอสแก๊งล็อกเก็ตแล้วนะครับ
อ้าว
เฮ้เฮ้เฮ้โอเค เสียงน่าจะดีแล้ว
เอ้
ปะ นะครับ ก็วันวันที่แล้วผมก็ไม่ได้เก็บเวลไปได้เก็บเวลมานะครับ ก็เวลห้าสิบนะครับ
โอ้โหเฟลิสโอ้
เฟลิสเวลสี่เอ็ดเองนะครับ
หนูห้าสิบโอ้โห
ห้าสิบกันหมดแล้วนะครับ โอเคแล้วไม่หมดสิ
ครับผมแล้วก็เรื่องเศร้ามีเรื่องเศร้าของผมนะครับโปเกมอนแบ็คที่ผมเล่นไปด้วยนี่โอ้โหเผลอไปลบเกมทิ้งนะฮะโง่เลยครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม ผมว่าเกมเสียงเกมมันดังไปนะ
อุตส่าห์ได้
โอเค
อุตส่าห์ได้แบบ
สิบห้า
ไอติมสองไอติมโคนสองลูก
เออไอติมโคนโอเคแปดสิบน่าจะพอคุณลองพูดดิ
ฮัลโหล
โอเคน่าจะดังร้อยแล้วกันโอเค มาเรากลับไปที่ชั้นหนึ่งกันดีกว่านะครับ ปึ๊บ
ไปครับ
เฮ้ยแล้วผมทำเสียงคุณแดงเบาไปหรือเปล่า
ไม่ทราบครับไม่ทราบ
ตั้งค่าแป๊บ ลำโพง
และนี่ผมก็ต้องทำเดอะเฮาส์อีกนะครับ
อะไรครับท่านผู้ชม
อัดแล้วแหละแต่ยังไม่ตัดต่อนะครับ
อ้าวนึกว่าตัดแล้วนะ
ยังครับ มันมันไม่มันมันมันต้องตัดนานๆครับผมเพราะว่าผมมีโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ครับ
ประมาณสองปีได้นะครับเสร็จอะ
ใช่ครับ นั่นแหละ
ปีหน้าลงนะครับไม่ใช่ดิอีกสองปีลง นะครับผมเอาไคลอสไปฝากไว้ที่ลุงนะครับเออ
มาดูซิลุงจะแบบเวลให้เท่าไหร่แล้ว
ซึ่งมันน่าจะเวลยังไม่เยอะหรอกเพราะงั้นเดี๋ยวค่อยไปตรวจตอนประมาณใกล้จบเกมแล้วกันครับ
<laughs> เอาตอนใกล้ยิมนัตสึเมะดิ
เพราะงั้นโอเคผมมีท่าฟลายแล้วนะผมลืมบอกผู้ชมนะเดี๋ยวผมพาไปไปดูเลยว่ามัน ให้ตรงไหนนะอันนี้เป็นเมืองอ่า เซเลดอนทาวน์นะครับหรืออะไรทุกอย่างนี่แหละลืม ยามาบุกิซิตี้เออ
ทามามูชิ
นี่แหละครับไปขึ้นตรงนี้นะ เมื่อเมื่อกี้เมืองยามยามาบุกิใช่ไหม
เมื่อกี้ทามามูชิยิมพืช
อ๋อทามาบุชิแม่งชื่อแม่งคล้ายๆกันโอเคสู้สองอันนี้เสร็จแล้วเราเข้าไปข้างในในนี้นะครับ เจอลุงนะครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะลุงก็ <laughs> ไม่มีอะไรหรอก นะครับจากนั้นก็มาที่บ้านหลังนี้นะมันเป็น Secret House นะครับ ก็จะมีคนให้ท่าไฟนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงได้เป็นที่สี่ฮะลุงฮาเลม
เออเนี่ยตัวคนนี้จะให้ท่าไฟนะครับก็แค่นี้แหละแล้วก็ก็ ต่อไปเป็นท่า Strength นะครับท่า Strength เราต้อง บินไปที่เมือง อ่าขี้เขียวนะครับนี่นะครับเมืองเวอร์มิลอนนะครับ
ตัวมิเนียน
เวอร์บูมิเลียนเวอร์บูมิลอนนี่ไงวะ
เวมิลอน
เฮ้ยไม่ใช่ผิดเมืองต้องลงไปข้างล่างอีกเมืองขี้เขียวอะ
อันนี้เมืองของแม็กซิ
นี่นี่เมืองนี้ แมตติสออนแอร์ก็แพ้ไปเมืองฟูชิต้า เมืองอะไรวะ
เชีย
ฟูเชีย ฟูเชียนะครับ มาที่มาที่บ้านหลังนี้นะครับ นี่นะครับ
นะครับ
ลุงคนนี้จะเอาฟันปลอมนะครับ แล้วก็ แลกกับท่าสเต็งนะครับ นั่นแหละไม่มีฟอสซิลโปเกบอลด้วย
โอ้ ลุงเจ้าฟันฟันปลอมทอง
นะครับ โอเคจากนั้นเราก็บินกลับไปสู้ยิมที่ นี่กันเลยดีกว่านะครับ
เจ็ด หก
เมืองยามาบุกินะครับ
ใช่ครับ
ไป
ยิมพลังจิตนะฮะไทรอสมามามาไฟเปล่า
ผมเอาอีบุยสู้แล้ว
นะครับมีท่าไบใช่ไหมนี่นะ
เวลสี่เอ็ด ใช่ เดี๋ยวผมเอาเกียร์ดอสไปไปไป
มีไบ
backup สักตัวนึงแล้วกัน
ไม่ใช่แบบ ถ้า อะไรวะถ้าอ่าเฟลิสผมตายนะ นะ
ฮะ
ถ้าคุณทำเฟลิสผมตายนะ
ใจเย็นใจเย็น มา ทำสองเนี่ยจะต้องเสียสละยิมนี้นะครับ
ใช่ครับยิมนี้ใครเป็นผู้เสียสละครับเราเราเอาเวลค่ามาด้วยนะ
นี่พลังจิต พลังจิตโหดนะในภาคนี้นะครับ เพราะว่าธาตุมืดมันยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับมีแค่แบ็กกี้นะครับ
เออนะครับ ซึ่งก็ทำยากอีกแหละนะ เอ้ย นี่นี่นี่เมืองไปเลย เข้ายิมไปเลยนะครับ
คือดืดอันนี้ผมจะไม่บอกแล้วกันครับว่าว้าไปทางไหนเพราะเดี๋ยวมัน spoil คุณเนสนะครับถ้าคุณเนสเขาเมาไปนะฮะ
ยิมแห่งการวาร์ปนะครับ มั่วมั่ว ไม่รู้ว่าตอนเด็กผมก็มั่วเหมือนกัน สู้คนกันแล้วกัน สู้ให้หมดทุกอันเลยแหละ
ตอนภาคเนโกผมก็มั่วเหมือนกันครับ
อืม จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ จะจำได้ไงว่ามันกี่ปีแล้ว มิสเตอร์ไม มิสเตอร์ไม เฟลิสออกไป
อืม
ไบ
ตัดเอลิส
ฟื้อโอ้ ไม่ตายว่ะ
โอ้โอ้
เมจิคอลลีฟ
โอ้
โอ้ ชิป
ชิปแล้วยา
โอ้โหลดแค่เนี้ย
โอ้ยไม่เข้าอ่ะอะไรวะ
โอ้ไม่ ไม่เข้าอ่ะ ทำไมมันมันเบาจังวะ
เอ็ม
ปกติปกติถึงตายเนี่ย แพ้ธาตุ
อืม
สี่สิบสองนะครับ ที่ท่าเฮสไม่เอา นะครับ ท่าหมอกนะครับ คาราบราอ้าวหวัดดี
เป็นท่าที่จะทำ ถ้าเฮนะครับจะทำให้ถ้าสมมติเราบัฟไปใช่ไหมบัฟไม่กระดาษนั่นแหละ
นี่นะครับ คาราบราแฮนคาราบรา
นะครับบอกนะครับเปาะนะ
เปราะมากนะครับ ไอตัวตะกี้ถึกกว่านะ แต่ว่าแรงมากนะคาราบานะครับ มาที่นี่ เอ้ย นี่ไง เราเจอนัตสึมิ อ้าว นัตสึมิ นัตสึมิอยู่ห้องตรงกลางนะครับ เราจะตีให้ครบทุกห้องในแปด กี่ห้องวะหกเจ็ดแปดเออแปดห้องนะครับ โอ้ย มอนเยอะว่ะ ไบ
บิ๊กไบค์
บิ๊กไบ เดี๋ยวเรา part นี้ถ้าเกิดเออวันเนี้ยวันเนี้ยไม่ใช่ part นี้นะครับเราอาจจะไปจับฟรีเซอร์กันนะครับ
ใช่ครับ เอามาตบวาตารุนะฮะ
นะครับมาตะลุมันต้องตายนะครับมอนผมมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ ก็ฟรีเซอร์อีกตัวนึงก็ครบครับ
ครับ
ทำไมไม่ quick attack วะเนี่ย นี่เสียงคุณจะเบากว่านี่หรือเปล่าอ่ะทำไมบอลคนนี้มันเบา
งำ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 
ๆเออเอ้ยทรัมออกมาทรัมโนทูอ้าว ไอ้นี่ มัน ยาดองยาดองยาดอง
ทองกัดทอง
ยาดองนะครับ คาดาบราโอ้ย ตบรัวๆครับไบรัวๆกัดรัวๆ นี่โอ้โหโหด
ไปเล่นกัดรัว
เป็นลิทโหดนะครับ นะนี่กัดกัดกัดซูบารุเลยนะครับ โจแฮน ไปที่นี่ ไปทำไมวะ แล้วก็ไปที่นี่
อืม
ใช่เหรอ ไปที่นี่มันก็จะกลับไปที่เดิม นี่ไง ตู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 
เอาประมาณฉันไม่ปล่อยฉันไม่ยอมให้ให้แก แต่ต้องเธอแม้แต่ปลายเลยอะไรอย่างเงี้ยมันพูดมันเลย
แม่งหัวหน้ายิมไม่ใช่ ไอคนยิมนี้แม่งข้างในซึเมะ ข้างในซึเมะ
อืม
อืม น้ำน้ำลายตีกัน มาครับ สโลโปกแม่งมอนเยอะมากเลยนะครับ หัวหน้ายิมมันมอนกี่ตัวเนี่ย
สี่
โอ้เยอะเยอะ แต่เราก็อาจจะเก็บเวล เฟลิสไปด้วยนะครับสโลโบลอ่าโอเค ได้มาเข้าโปเกเด็กอีกตัวหนึ่งนะครับ ห้าสิบตัวจะได้อีอีแชร์นะครับ
สู้ซากิไม่ได้แม่งแปด ไม่ห้า
อะไรนะ
ซากิแม่งมอนห้าตัว
โอ้ซาคากิ ถ้าหลอดทำไมไม่หกตัวเลย แย่แย่
อืม
ปึ๊บ ยิมแปดน่าจะแปดตัวอะไรเงี้ย
อืม
โกงมาก อ้าวอันนี้น่าจะยังไม่สู้
ก็มันเป็นแก๊งโกงไง
มันก็ไม่สู้ได้นะครับ โอ้อันนี้ อยู่ไหนวะอยู่นี่ปะมั่วละ
ว้าไปครับ
เฮ้ยอันนี้เริ่มใกล้ขึ้นแล้ว
ลองวาร์ปข้างบน
บนใช่ไหมอ่าบน อ่าไอ้นี่ กลับไปกลับไป
กลับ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 
ลองลองลอง
ข้างบนข้างบนอีกข้างหนึ่งไม่ก็ลงข้างล่างก่อน
อ่าลองลองลงก่อน ใช่เหรอ
ข้างบน
บนใช่ไหมอ่าบน บนข้างนี้ก่อน
อืม ไม่ใช่
บนข้างนี้ไม่ใช่โอเคเรากลับไป
บอกว่าบน
เราไปบนอีก
จะบอกว่าลองบนอีกข้างดู
บนอีก บนอีกข้างอ่าบนอีกข้าง
ได้ไหมวะ
กลับมา
เชี่ยกลับกลับ
ผมว่าไอไอไอที่มันสั้นไอที่มันเล็กๆกันน่าจะใช่นะครับ ไอช่องที่มันเล็กๆอ่ะ เนี่ย
เนี่ย
อ่าบน
บนอีกข้างหนึ่ง
บนข้างนู้นใช่ไหม
ลอง ใช่ลองดู
ฟืบ
เดี๋ยวมันกลับมาวะ
แม่งไม่ใช่อ่ะ ดูเหมือนใช่แต่ไม่ใช่ อันนี้บนข้างบนบนแล้วบนนู้นน่ะ
กลับกลับลองกลับไหม
บนนี้อ่ะ
เออลองลองบนบนเรื่อย
อ้าวกลับมาที่นี่อีกแล้ว มันต้องมีเงื่อนงำแหละ
ๆลองล่าง ล่างขวา
ล่าง ไม่ไม่ได้ว่ะ
ล่างขวา
ล่างขวาฟืบ มัวซั่วมากเฮ้ยอันนี้ยังไม่เคยมา
ล่าง บนซ้าย
บนซ้ายโอเคโอเค
ลองลองมั่วนะ
ไหนเราต้องได้โอ้โหกลับมาที่เดิม
กลับกลับกลับ
กลับกลับเราไปบนขวาอะไร
อ่ะลอง ลองลองลองไปข้างล่างซ้ายดู
อ่ะล่างซ้ายล่างซ้าย มั่วมาก
ไม่ใช่
โอ้ยกลับกลับกลับ
เชี่ย อ่า
กลับไปบนบนซ้ายไอ้บนขวาดิ
อันนี้อะไรวะบนเอาล่างขวา
โอ้กลับมาที่นี่อีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเดินเดินมั่วแล้ว อ่ะลองเดินกลับไป ไอ้นี่กลับมาตรงนี้
<laughs>
ไงวะเนี่ยตรงนี้
เดิมที่เดิมไหมฮะ
ตรงมาที่ที่เดิมอ่ะลองลองเดินไปเดินไปทั่วๆขึ้นบนกลับมันกลับมาตรงเดิมนี่หว่า
เราเคยไปแล้ว อ่ะลองขึ้นบน คนนี้ นะ ลอง บนซ้าย
มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมของนัตสึเมะบางทีมันต้องเลือกอันล่างก็ได้ มั่วมาก โอ้โหใช่เลย
อืมกลับอีก
ใช่เลยครับอันล่าง
<laughs> เออนี่นะดูมาสนุกแป๊บนึงแต่ไม่ไหวละ
ไม่ไหวไม่ไหว เดินมั่วแป๊บ ไม่ต้องอยู่ด้านล่างแน่
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไม่ได้คุณไอ้ลองแบบสูดล่างขวารัวๆดิ
ถ้าขวารวมมันก็ต้องกลับที่เดิมปะ
อ๋อเหรอ
ลองล่างซ้าย เออใช่
อืม
อืม <laughs> เฮ้ยเอาจริงจังดิ
<laughs>
เอาจริงจัง
ล่างนะ
นัตสึเมะสวัสดี
ที่ล่างไง
อืมฉันนี่มีดวงตากว้างไกล
ไม่ฮิวก่อนอ่ะ
ฉันเนี่ยอ้าวไม่ได้ฮิวเลย
บอกมันบอกว่าตอนตอนเด็กเนี่ย
ฉันเกลียดการต่อสู้
มัน มันทำมันทำช้อนงอได้
มันทำช้อนงอนะเออ
อือหือ
ดูดูชุดแม่ง มา
คาดาบรา อับบาคาดาบรา
คลาบราแฮนคลาบะ
เดี๋ยวไบไปเลย
กัด อืมตายเอ้ยไม่ตายว่ะ
เปาะเปาะเปาะ
เช่อ้าวเออบัฟไปบัฟไป
เอ๊ะไม่ตาย ไงวะ
เลือดเหลือตึงหนึ่งเนี่ยมันเปาะขนาดนี้มันเปาะทำไมมันถึงไม่ตายคลิกแท็กแม่งเออนั่นไง Hyper Potion จริงๆด้วยไม่เป็นไร ยังไงเราก็น่าจะได้ดีก่อนครับเอ้ยเออ
อืม
โอ้ Quick Attack เกือบตายเนี่ยนะ
บอกแล้วมันเปาะ
Quick Attack แม่งสองทีตายเออ
เปาะชิบหาย นี่เฟเฟลิสนี่สายอะไรเนี่ย
ใส่ไม่รู้สิ น่าจะไปลดลดไอ้แขกนั่นแหละ ถ้ามันจะเบาขนาดนี้เอ้ยไบร์ทไม่ไม่ใจเย็นใจเย็น
อะไร
ชะงักเออ
อะไรอะไรชะงักชะงักชะงักไปดิ
นั่นแหละ
เจอเฟลิสกูเข้าไปเออ
บิน
super effect
มิสเตอร์มอย
มิสเตอร์ไมเวนมอส
มิสเตอร์มอยเฮ้ยเวนมอส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแรงนะแรง
ท่าอะไรเดีย
เฮ้ย
เฮ้ยอโลล่าบีม
เอออารูล่าไปมัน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 ไม่ super effect นะแต่ช่างมันเถอะ
เซิร์ฟได้ไหม
Surf ไป Surf ไป Surf น่าจะแรงกว่า แซบด้วย
สแตป
แซบ นะ
โอ้ยเกือบซูเปอร์โซนิกไม่โดน
อุ้ย อะไร โดนไม่โดน Quick Attack
โอ้โห ไม่ได้แตะ
แม่ง หิวแน่
นั่นแหละฮิวแล้ว
มามา ครั้งหน้าเราก็เราก็ได้ตีก่อน
แล้วก็เราก็เซิร์ฟอีกทีป่ะ
Quick Attack Quick Attack เออใช่ไหม
ไม่ทันละเออกดไปแล้ว แล้วเป็นยิมยิมพลังจิตมันใช้เวนมอสคืออะไร
มันใช้คอมเพรสชั่นได้อะ
เกี่ยวโอ้อาราคาซัม ต่อไป
แต่ไม่ไม่ต้องกลัวหรอกมันปอโอ้โหกระจอก
ไอ้เปลาะ ไอ้เปลาะ
สี่ป่าวะ
อุ้ยสี่สามเวลเท่ากันว่ะเอ้ยเชี่ยเร็วกว่า
สี่สาม เฮ้ย มันกระจอกกระจอกจริง
โอเคไม่ตายไม่ตาย แม่งเร็วกว่า เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวต่อเลย
เออคลาไม้ไป
บอกแล้วไม่ต้องกลัว
เออ ชนะแน่นอน
กระจอก มันคือแม่งกระจอกไปเลยอะ
ซึเมะกระจอกโอ้โห เราเก็บเวลมาก่อนแล้ว
อืม
นี่สี่สี่สี่แล้วครับ เวลสี่สี่ ชนะซาบรีน่านะครับนัตสึเมะ อื้อฉันแพ้กันแล้วเนี่ย โธ่
ฉันยอมแพ้ก็ได้ฉันพยายามไม่พอ
อืม
เอาบาสเบดไป
อัชเบส ได้ สี่พันสามร้อย นะครับ
พูดถึงเรื่องเงินนะคุณคุณเอฟ
มันทำให้เวลเจ็ดสิบได้เงินเยอะจริงๆ
ไปตก ทั่วเมืองที่เคียวนะฮะ
ไปตบมามุมมันได้ประมาณแสนนะครับ ที เอ็ม ซี นะค่าอะไรเนี่ย คามายเหรอ
โอ้โหมาทำไมวะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเงินนะอวดเงินอวดเงินนี่นะครับ มีทั้งหมดแสนสองนะครับ ตบตบเทรนเนอร์หมดหมดหมดแล้วครับเออ
จากครั้งที่แล้วครับเก้า
หมดเมือง หมดทุกที่นะครับที่มีโอโจ้ แล้วจะกลับยังไงวะเนี่ย จะกลับ
ล่างขวาไงล่างขวารัวๆคุณเนท
ล่างขวารัว อันนี้รู้สึกจะเป็นเป็นนี่แล้วกัน
สูตรล่างขวารัวๆไงโห
ไหนวะเนี่ย อ่านี่ล่างขวาป่ะ
ล่างขวาล่างขวารัว
ล่างขวาล่างขวาอ่าซ้ายซ้ายบนซ้ายบน
ๆล่างขวาล่างขวาซ้ายบนนะ
อ่าล่างขวาล่างขวาล่างซ้ายล่างซ้าย อ่าไงวะเนี่ยไงวะเนี่ย
ล่างซ้ายล่างซ้าย ขวาล่างขวา
อ่าล่างล่างขวาล่างขวา โอ้จะกลับยังไงกลับแม่งยากกว่ามาอีกครับ ฟืบ เฮ้ย ไงวะเนี่ย
ล่างขวาล่างขวา
อ่าล่างขวา
บอกวะ ห้าม
อ่ากลับมาหายิงคนนี้อีกแล้ว
กลับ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 
กลับกลับแม่งเมาแม่งเมากว่าตอนมาอีกครับ
บนบนบนลองบนลองบน
อ่าบนบนเฮ้ยล่างขวาล่างขวา
เออขวาเอ้ยล่างซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายใช่ป่าวะ
นี่
เออถูกละถูกละ
ถึงแล้ว ออกยิมแม่งยากกว่าเข้ายิมเลยครับ โอ้ยสิบห้าทีแล้ว
มันคือโคตรยาก
น่าจะยังไม่ตัดนะเพราะเวลายังผ่านไปไม่เยอะเท่าไหร่ ไปเราไปที่ ด้านด้านล่างเมืองขี้เขียวนะเพื่อที่ไปถ้ำน้ำแข็งนะแต่ความจริงเราว่ายน้ำจากเมือง
อืม
อ่าเมืองแรกไปก็ได้นะครับ ว่ายน้ำลงจากเมืองแรกไปเลยอะ ไม่ต้องผ่านถ้ำน้ำแข็งนะ
อืมไม่ได้
ดูที่ว่าเราจะได้ได้ตัวอะไรตัวไปน่าจะเป็นซูแบทนะครับ ทีเราเอาเรือรอสเก็บไปเลยไป แม่งเอามาไม่ได้ช่วยเลยเลย ลาก่อนเก ลาก่อนเก โอเคครับเราออฟป่ะ
อืม
เราบินไปที่เมือง อ่าขี้เขียวนะครับ
เกี่ยวอยู่
มาบินไปถุย ไฟ ไป
ใช่
การเดินทางง่ายๆ
ฟู ฟูตจิฟูฟูตจิทาวไม่ใช่
ฟูฟูเชียฟูเชีย
ฟูเชียทาว
โอเคครับ
ฟูฟูเชีย
ผมผมสู้หมดแล้วนะครับ
โอเค
เทรนเนอร์เนี่ย
คุณเนทเก็บหมดแล้วนะครับ
ไม่ไม่ต้องอะไรครับผมเก็บแม่งหมดแล้วครับ
พี่เปลยัง
นี่ ฮะ
ใส่ดีเปลยัง
เฮ้ยเผื่อเราเจอมอนไง
โอ้โหทำไมไม่เจอมอนเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้
คนนี้ก็สู้ คุยแล้วนะคุยแล้วคุยแล้วคุยแล้วคุยหมดแล้ว
ขอแฝดครับขอแฝดนะครับ
เออใช่ผมไปเรียนท่า Rock Slide มาครับมันอยู่ในถ้ำมืดอ่ะนะครับ เออให้แซนปังนะครับเจอมอนเลยเอ่ย อุ้ยเจออะไรเอ่ยซูแบทซูแบท
ชูแบทชูแบท
เอ้ยเออ
อืม อืม
นี่แหละ
ยาดองสุดยอด
มา วิแท็กไป
หรือสยอดอง
โรโรลดแท็ก
Attack fail
คือแหกรัวๆอุ้ย
Quick attack
confusion
ไม่เป็นไรกระจอก
โอ้โหเบา
เบาเบาแต่มึน
เราจับตัวนี้นะครับ แต่เราไม่เล่นหรอก เพราะว่าก็ก็ไม่เล่นอ่ะ เออ <laughs> ก็ก็ไม่เล่น
ก็เล่น เล่นนะคือไม่เล่นนะคือไม่เล่นนะครับไม่เล่นครับ
อุ้ยตีตัวเอง โกรอีก
อ๋อ
confuse อย่าตีตัวเองเลย เออ
อย่าเลย เออ
อย่าเลย อย่าเลย โอ้โกรอีกแล้ว แม่ง
โอ้ grow
แม่งลดกี่ระดับแล้วเนี่ยโกร
เราไปสามมาแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหไม่ไม่ไม่ตีตัวเองสุดยอดโอ้โห
แม่งโกรอีกแล้ว
ตีอีกแล้วมึงโกรเป็นอย่างเดียวไงวะ
แม่ง มีค่าแค่เห่า มันเป็นตัวอะไรเนี่ย
อือ มึงยาดองของแท้แล้วนะโหแอคแท็กมึงยังมิดอีก
แม่ง มาเราเราโอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใช่
<laughs> ฮะมาเตอร์บอล
<laughs> คุณนี้ได้ใช้มันเดอร์บอลจากฟิเซอร์เลยไหม
เออใช้จับเลยไง
จะจับเลยไม่ต้องสนเทพเทพตัวอื่นแล้วเราเล่นแบบ Nuzlocke ไงไม่สนแล้ว
เออ เราอินดี้ครับนี่ มันเอาสโลโบไปแลกอ่าลิกิทังได้ลิกิแทงนะครับ นะ
ครับ
เราจะตั้งชื่อว่าอ่าสโล
ยา ยาดอง
เอ้ยยาดองเออยาดองมา
ยาดอง
ยา
ยาดองไอเว
ผมนี่คิดถึงลำยองเลยครับ
ชอบดูหรือ
ฮะ แม่ชอบดูผมคิดว่าเป็นหนังที่ดีนะ
ไม่
นะครับมันสื่อ
เออผมก็คิดว่าดีนะ
มันสื่ออะไรที่ได้ค่อนข้างดีนะครับ
อืม อัน แล้วนี่เรามาพูดเรื่องหนังนะครับไปครับไปจับพีเตอร์กัน
เป็นเมื่อกี้พูดถึงอะไรซีฟอร์ดอีทแลนด์ป่ะ
ใช่ครับเกาะแฝดครับ
โอเค
สวัสดี
เดี๋ยวเราฉีด repel เลยแล้วนะครับ
เอาสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
ฉีดเลย
แม่งเราไม่เจอตัวอะไรแล้วอะเอ้ยไม่ใช่เราจับไม่ได้ถึงเจอตัวดีๆก็จับไม่ได้นะครับ
มันมัน เออเพราะฉะนั้น อย่ามัดเลยอ่ารีเฟล ยี่ห้านะครับ
นี่ max repel นะครับ yeah
เพราะว่าโปเกมอนในถ้ำนี้ก็กระจอกไปฮะเวลคุณเนนี่
ขี่จักร
โอ พี
ขี่จักรยานในถ้ำแม่งโหดจัดเอ้ยรีวายโอ้โหเพื่อ ประโยชน์
ดีวายอีกแล้ว
แม่งอาคาเมน
เอาดีวายไปทิ้งให้เขา
อ่าเดินมั่วครับ บิ๊กโพโอ้ขายได้
บิ๊กลิ ขายได้ครับแพงอยู่
เงินแบบเป็นล้านนะครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยของ Water Stone โอ้โหมันได้อะไรตอนนี้วะเนี่ย
อะไร อู้ ได้เลยตอนนี้
แม่งจำเป็นจำเป็นโอเคครับ
อืมอุ้ย
ตรงนี้มีรูรูทำอะไรอะ
มีรูความแกเราตกรูดิ
ฮะ
ตกรูโชว์
ตกได้ด้วยเหรอเพิ่งดู
ขี่จักรยานตกรู
นี่ต้องดันหินนะครับ
เรด
สเตรก
คุณเนท คุณเนทลองดูได้มันตกรูได้ไหม
ฟึบฟึบ อีตก
น่าตกได้ครับ
จึกมาดันไปต่อ
ดันต่อครับ
ดันเต้
ดันเต้ <laughs>
ไปไปตกตามไป
สี่ อือ
อือไปตามไป
ทำไมจักรยานเราหายไปพริบตา
จักรยานเก็บจักรยานมันมาตอนโอ้ยทำไมปวดท้องวะเนี่ยเก็บจักรยานตอน ลงหลุมเอ้ย
ตอนตกเก็บจักรยานโห
มาแล้วมาแล้วนี่ครับตรง
มาแล้วอ๋อมาถึงมาถึงนี่เราใช้ท่าเซิร์ฟได้เลยเหรอ
แม่งลงมาปุ๊บเซิร์ฟเลยนะครับนี่ครับสวนฟิเซอร์อ้าว เย็นเย็น
ได้จากส่วนพิเซอร์ดิ
ฮะ
ผ่านพลาดโอ้แบบเดี๋ยวลงแบบดิจิตอล Danger
ฟิเซอร์นะครับแม่ง puzzle ฟิเซอร์ โอ้น้ำเร็วไปไม่สามารถไปได้
ฮะ น้ำ กระแสน้ำเร็วไปไม่ได้โอ้โห
อัลต้าบอล เราต้องหาทางที่ทำให้เราสามารถไปหาฟิเซอร์ซึ่งมันอยู่กลางเกาะได้นะครับ
เอาต้าบอล
เออ
ลองขึ้นไหม เผื่อช่วยได้
ขึ้นโอ้มีให้ขึ้นรัวๆเลย
นั่นแหละ
ต้องลงไปใช่ไหม
อ่ะลองลง นี่ไง
เราต้องหาหินมากันใช่ไหม
ใช่
หินเราต้องไปโหต้องเอาหินจากข้างบนบนมันครับ
ใช่ครับ
อยู่ชั้นไหนวะเนี่ย
พระเอก พระเอกคือหินครับ
แม่งหิน แล้วเราจะไปยังไงวะ
อ้าว
เออ
อ้าว
อ้าวไม่กอด
shit
the fucking shit ใจเย็นพวกใจเย็น
<laughs> แม่งไม่ให้เราบังคับเลย
แล้วเราจะไปยังไงเนี่ยอ๋อนี่ไงมีทางอีกทางหนึ่งโอเค
อ่า
นี่ไงหินเต็มเลย
นี่โอหิน puzzle ไหวไหม
คุยรีเฟล อะไรนะ
คุณเนทดันไอหินสองหินนั่นน่ะดันทางขวา
หึ
เห็นหินสองหินนั่นไหม
อืม ทำไม
ดันทางขวาก่อน ดันทางขวาก่อนลองดันลองดัน
ทางขวาก่อนละ
ทางขวา
นะแล้วมีฟิเซอร์โผล่มาบินมาฟูเอา
เออขวาขวา
อ่ะดันแล้ว
ดันดันไปให้สุดเลย ดันให้สุดเลย
อ่ะดัน
อ่าแล้วก็ดันอีกอันนึงลงมา
อ่ะลง
ครั้งเดียวพอ
อ่ะครั้งเดียวแล้ว
อ่าไปต่อ เออแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โห
ทำไม
แป๊บนึงดิ อ่าดันกลับดันในหินนั้นกลับมาบล็อกนึง อ่า
อ๋อเฮ้ยตก เบี้ยวกลับอย่างช้า
เออมามา เอามาเอามาใหม่ อ้าวต้องดันใหม่เลยโอเคดันแบบเมื่อกี้คุณเนท ผมว่าไม่ต้องไม่ต้องขี่จักรยานก็ได้มั้งเพราะว่ามันมันมันลื่น
มือลื่นโอเคครับ
อ่าอ่าดันดันไอ้ข้างบนดันไอ้ข้างบนไปบล็อกหนึ่ง
บล็อกทางไหน
ก่อน ทางเอาดันไปทางซ้าย
อ่า
อ่าแล้วก็
ให้ดันหินนี่ตกไปรูนะใช่ไหม
ใช่
อ่า
อ่า อ่าดัน นั่นแหละ
อ่า
โอเคดันลงเลยอืมอีกหินหนึ่ง
ตามตามลงไป
อีกหินหนึ่ง
อีหินข้างๆนั่นน่ะ
เออโอเค เออ
เออ
เลย ดู
ลงเลยนะ
เออลงเลยลงเลยดูที่ช่วยได้ไหม
อ่า เจอฟรีเซอร์แล้วนะครับ
อ่าโอเค
เย่
อะไรครับ
เย่ แม่นกน่ารักเดี๋ยวขอขอทำรูปปก
นกน่ารักนกน่ารัก
นี่ นี่
นก
นี่เทพภาคแรกแม่งเป็นงี้
นี้
กะโย
นกน่า
กะโย
เออมาเตอร์บอส
เฮ้อมาแล้วครับเทพหืมเท่ ผมผมชอบทันเดอร์มากสุดเลยเนี่ยแล้วเกี่ยวอะไรกับฟรีเซอร์
เฮ้ มาเตอร์บอส
หืมเทพ
มาเตอร์บอสมาเตอร์บอส
ไปเลย Master Ball ตื้อดื้อดื้อ miss อะไรเงี้ยหลุดอะไรเงี้ย
ปรากฏเอล เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
เกี่ยวอะไรเงี้ย เออ
ตื้อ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 
อะไรครับจับได้แล้ว ฟรีเซอร์นะครับ โดนเดี๋ยวโดนโกคูฆ่ามันทำไงเนี่ย
นะ ตั้งชื่อว่าอะไรครับ
อ่าเราตั้งชื่อว่าฟรีเซอร์แล้วกันนะครับ เป็นชื่อที่ง่ายดีนะครับ
ตั้งชื่อเออ นะครับผมตัวร้ายนะฮะดราก้อนบอล
โอเค ฟรี
การกลับมาของฟรีเซอร์
เขียนไงวะ
E
E เอ E Z ป่ะ
E Z E
K Z E R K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 
ใช่
K K ฟรีเซอร์ต้องต้องเป็นแบบคำลากยาวฟรีเซอร์
ฟรีเซอร์ เขาเรียก
นี่เท่ฟรีเซอร์ตอนนี้รู้จักฟรีเซอร์เรื่องครับ
เออ กัน
แล้วจะไปไงไปไงต่อเนี่ย
อ่าแล้วคุณเนก็นะครับ นั่นแหละ
นั่นแหละไปไงต่อ บันไดเนี่ย
ไม่รู้
อ้าว หรือว่าเราต้องไปหยุดทางน้ำข้างบนปะ เอ๊ะ
หรือว่าเราต้องออกจากออกจากที่นี่เหรอมามาเพื่อจับฟรีเซอร์อย่างเดียวเหรอ
ใช่ไง
อืมโอเคออกครับ Escape Rope ได้ไหม
เอ๊ะเคปโรเหรอ ที่จะออกไปอีกทางนึงอ่ะ
ลองดู ลองมันมันมันมีทางเข้าสองทางใช่เหรอ
ฟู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  อืม escape rope อ่าเราบินเราไปทางนี้ดีกว่า ไปทางอ่า นี่
นี่
เมืองคอลเลจทาวน์นะครับ
เมืองมาซาร่า
เมืองมาสระทาวน์นะครับ กับผมสันพีจากเมืองมาสระทาวน์
มาซาร่า มามาสราโตซาโตชินะครับ
เฮ้ย ยาดองมาอยู่ในในทีมได้ไง โอเคเราบินไปที่เมืองวาริเดียนนะไปเอาไปเอาฟรีเซอร์นะครับ
อือ ตายนะ
ไม่ต้องฟรีเซอร์นะครับ
กดฟิเซอร์โดน ฟิเซอร์โดนด็อกเตอร์ตบนะฮะ
มาเราเอาฟรีเซอร์กันก่อนนะครับ
ฟิเซอร์โดนฟูจิตบ
เออฟรีเซอร์แม่งแพ้ไฟนะครับ โคตรคุ้มค่าฟรีเซอร์
แบบไม่ใช่ว่ามันมีการดี้แล้วการเอ้ยอะไรมันมีวินดี้วินดี้ใช้ใช้ใช้ท่าโกรใช้ท่าเห่า
ใช้ท่าโรแล้วเรียกฟรีเซอร์มาอะไรเงี้ย
ฟิเซอร์ออกมาแล้วก็ใช้ใช้ท่าไฟก่อนฟ
โอ้ไอชิป
ิเซอร์ไม่ทันได้เปลี่ยนตาย
โอ้ไอชิปแม่งโคตรแย่อย่างนั้น มาครับฟรีเซอร์ได้มาแล้วนะครับเวลห้าสิบเลยนะ
อืม
นั่นแหละครับท่านผู้ชมไปเราเมาโกะบินไปลงไปนะครับบินลงไป
บินบาย
อย่านี่นะเราอยู่อยู่มาตั้งแต่เมืองเมืองแรกนะครับเมาโกะ
เย่
นะครับป่ะ
เอาละครับผม อาจจะตายใน part นี้
เฮ้ยใจเย็นมันถึงจะแพ้ มันถึงจะแพ้ไฟเถอะแล้วมีตัวอะไรแพ้เออมีอ่าเรามาหามอนกันดีกว่า ดื้อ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 
เฮ้ยคุณใส่ repel ไปไม่ใช่เหรอ
อืมใช่รอ refill หมดอยู่เนี่ย
ตอนนี้ The Fat อยู่
ดื้อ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 อ่ะขี่จักรยานด้วยมา
The Fat is real
เย่โหแม่งเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย max refill โคตรเยอะเลย
ทีตอนทีตอนแม่งไม่ต้องการให้หมดแม่งหมดรัวๆ
เออหมดสิ เออเจอละตัวอะไร
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนด้วย